สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กิจกรรมวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมนะคะเกี่ยวกับการทดลองสนุกๆนะคะวันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของกระจกสะท้อนภาพนะคะไหนพูดตามอีกรอบสิคะ กระจกสะท้อนภาพเก่งมากเลยนะคะอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็ไม่ยากเลยนะคะวันนี้นะคะเป็นอะไรมาดูซิ ทะแดนมีคนรู้จักไหมคะ เรียกว่า กระจกเงาถูกต้องนะคะเก่งมากกระจกเงานะคะอุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งเป็นกระจกเงาอุปกรณ์ชิ้นที่สองนะคะก็จะเป็นสัตว์จำลองนะคะวันนี้คุณครูมีสัตว์จำลองนะคะเป็นกุ้ง นะคะแล้วก็เต่านะคะเป็นสัตว์จำลองพลาสติกนะคะถ้าที่บ้านเด็กๆไม่มีนะคะ เด็กๆก็สามารถใช้ของเล่นนะคะต่างๆที่มีอยู่ได้นะคะเอาล่ะ เราจะเริ่มมาทดลองพร้อมกันแล้วนะพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเอาล่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณครูนะคะนำกระจกนะคะวางข้างหน้า แล้วนำกุ้งนะคะวางข้างหน้ากระจกเด็กๆคิดว่าจะเห็นกุ้งกี่ตัว ลองเดามา กี่ตัวคะ จริงเปล่าอ้าวพร้อมแล้วนะไปดูนะ นี่ เห็นเป็นกี่ตัวคะ ถูกต้องเห็นเป็นสองตัวนะคะเก่งมากเลยแล้วถ้าเกิดว่าคุณครูนะคะนำกระจกนะคะ วางเพิ่มอีกบานหนึ่งนะคะแล้วถ้าเกิดคุณครูนะคะนำกระจกให้แคบลงเด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลองตอบคุณครูมาสิคะ ลองเดาสิ อะไรนะ ไม่เห็นเลย เห็นเลยอ่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูนะเห็นเยอะเลยหรือไม่เห็นเลยแทแดนแทแดนแทนแทนเป็นยังไงคะเริ่มเป็นยังไงคะอุ๊ยเกิดอะไรขึ้น เริ่มมีกุ้งเป็นยังไงคะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น มีใครเห็นกุ้งกี่ตัว มีกุ้งกี่ตัวเด็กๆเห็นเป็นกุ้งกี่ตัวคะ เป็นยังไงคะเริ่มเป็นยังไงคะ มีเป็นยังไงคะมีกุ้งหลายตัวเลยเอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ เป็นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ ยิ่งแคบลงนะคะก็จะมีกุ้งเป็นยังไง เริ่มมีกุ้งเป็นยังไงคะยิ่งแคบลงนะคะก็จะมีกุ้งเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะเดี๋ยวเด็กๆนะคะลองทดลองดูที่บ้านนะคะว่าจริงหรือเปล่านะคะเอ๊ะแล้วถ้าเป็นเต่าล่ะ จะเกิดจริงปะเอามาดูเต่าสิถ้าเป็นเต่าล่ะเดี๋ยวลองเต่านะเต่าลองเต่า วางข้างหน้าเหมือนกันไหม เหมือนกัน อ่ะ แล้วถ้าเกิดวางติดกันอีกอะ วางติดกันเป็นไง เห็นเป็นไงฮะเห็นเต่าเป็นยังไง เพิ่มขึ้นเหมือนกันเลยใช่ไหมคะมีเต่าเพิ่มขึ้นหลายตัวเลยแต่ถ้าเราวาง ขยายห่างออกไปเราก็จะเห็นเต่าน้อยลงแต่ถ้าเราวางชิดเป็นยังไงคะ เห็นเต่ามากขึ้นเลยเห็นไม่ต่างกันเลยกับกุ้งเลยใช่ไหมคะเด็กๆทราบไหมว่าเพราะอะไรเราถึงเห็นเต่ากับกุ้งมากขนาดนี้เพราะอะไรทราบไหม อืมนะคะที่เป็นอย่างนี้นะคะเพราะว่ากระจกนะคะสะท้อนนะคะภาพนะคะของสัตว์ที่อยู่ในกระจกนะคะให้เราเนี่ยมองเห็นภาพ เป็นสองตัวนะคะแล้วถ้าเรานะคะยิ่งทำให้กระจกนะคะมีแสงผ่านเข้าไปน้อยเท่าไหร่นะคะการตกกระทบของแสงและก็การสะท้อนของกระจกเงาที่หันหน้าเข้าหากันเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยมองเห็นนะคะได้หลายๆบานมากขึ้นหรือมองเห็นสัตว์ได้หลายๆตัวมากขึ้นก็คือเป็นการสะท้อนภาพของกระจกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแสงนะคะแล้วก็กระจกนะคะแล้วก็สายตาของเราเนี่ยจะทำให้เรานะคะมองเห็นภาพที่สะท้อนข้างในนะคะยิ่งแคบเมื่อไหร่นะคะแสงที่ตกกระทบระหว่างกระจกทั้งสองบานนี้นะคะก็จะสะท้อนกลับไปกลับมากลับมากลับไปเห็นไหมคะ ทำให้เราเนี่ยมองเห็นนะคะกระจกที่สะท้อนกันไปมาข้างในเนี่ยเห็นเป็นหลายภาพแต่จริงๆแล้วมีกี่บาน มีสองบานใช่ไหมคะเอาล่ะนะคะลองไปทดลองดูบ้างนะคะว่าสิ่งที่คุณครูทำเมื่อสักครู่นี้เด็กๆลองทดลองแล้วจะเห็นภาพหลายๆภาพเหมือนคุณครูหรือเปล่านะคะอุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่ยากเลยเนาะมีกระจกนะคะแล้วก็มีสัตว์จำลองต่างๆหรือไม่ก็เป็นของเล่นที่เด็กๆมีที่บ้านนะคะสามารถใช้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะคุณครูอยากให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอนะคะแล้วส่งมาให้คุณครูกับเพื่อนๆดูด้วยว่าเด็กๆทำแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะเห็นภาพหลายๆภาพเหมือนคุณครูหรือเปล่าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะจะมีกิจกรรมการทดลองสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำอีกสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะ